สวัสดีงามๆยามเย็นๆนะครับเพื่อนๆครับผม Street food on tour นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ ตลาดนัดเทพประสิทธิ์อยู่นะครับผม ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในโซนของเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จะมีข่าวคราวเรื่อง โควิด -19 นะครับ การแพร่ระบาดก็มาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้แล้วก็มีข้อควร ระวังอะไรต่างๆมาบอกด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ก็มีการเปิดให้ลงทะเบียนจองวัคซีนกันนะครับ ผ่านแอปไลน์ หมอพร้อมนะครับผม แต่ปรากฏว่า เกิดการ แอปล่มนะครับผมไม่เป็นท่าเลยนะครับ <laughs> ก็โดน พ่อแม่พี่น้องบ่นกันยกใหญ่เลยนะครับ ไอ้ความที่คนเราต้องรอเนาะ ก็เป็นข่าวๆเอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับผมยังไงก็ต้องดูแลตัวเองก่อน ก่อนที่จะออกจากบ้านไปไหนมาไหนก็ สวมใส่แมสนะครับเตรียมแอลกอฮอล์พกไปเลยยิ่งดีนะครับผม ต้องป้องกันตัวเราเองก่อนนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงตลาดนัดเทพประสิทธิ์ในโซนเสื้อผ้าแฟชั่นกันนะครับ อย่างที่เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผมก็ยังมี นักท่องเที่ยวยังมี พี่น้องเราหลายๆคนมาเดินมาเยี่ยมชมตลาดนะครับผม เมื่อกี้เห็นน้องหมา <laughs> นี่ น้องหมาน่ารักมาก โอ้เนาะ <laughs> พอดีไม่ได้เอาสโนมาด้วยสโนอยู่ที่ร้านผมนะครับผมสโนขายของอยู่ที่ร้านไม่ได้เอา ลูกสาวคนเล็กมาด้วยนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นแฟชั่นต่างๆเป็นพวกเสื้อผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายอาร์ม นะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มาก มี ที่เรียกได้ว่าแบบครบเลยนะครับผม หมวกกระเป๋ารองเท้าเสื้อยืดกางเกงยีนนะครับเรียกว่าใหญ่ใหญ่มากเลยทีเดียว ก็เคยมีดารานักฟุตบอลระดับโลกเคยมาเดินกันหลายคนนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งดิเอโกมาราโดน่านะครับผม เมื่อหลายปีก่อน เคยเป็นข่าวคราวมาเดินเล่นเดินช้อปปิ้งที่ตลาดนัดเทพประสิทธิ์แห่งนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ ตรวจเชื้อติดสติ๊กเกอร์นะครับผม มีการ เช็คอินเช็คเอาท์ ไทยชนะอะไรก็ประมาณนั้นไม่งั้นก็จะลงชื่อเขียนเบอร์โทรไว้นะครับ เพื่อเป็นเหตุป้องกัน อะไรต่างๆนะครับผม ส่วนสินค้าก็จะมีมากมายหลายแบบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ให้ เพื่อนๆพาเพื่อนๆเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้จะเป็นต้นไม้มงคลแล้วก็ต้นไม้ฟอกอากาศนะครับผม สวยงามมากครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมา คือ ถ้าจะมาเที่ยวตลาดแห่งนี้เดี๋ยวผมจะวางลิงก์แผนที่ไว้ให้นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูกดตรงลิงก์ได้เลยนะครับว่าถนนหนทางมายังไงนะครับผม มาถึงเมือง Pattaya แล้วอยู่ตรงจุดไหนก็ให้เพื่อนๆกดลงไปที่ลิงก์แผนที่ได้เลยนะครับผม ก็จะมาได้ถูกกันเนาะ สินค้าก็ราคาไม่แรงมากนะครับผม พอที่จะจับจ่ายมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่หาเหาให้กันแล้ว <laughs> เออเนาะ เดี๋ยวมาชมตรงนี้กันก่อนครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ ยามเย็นๆมาเดินเล่นไปเที่ยวโซนอาหารก่อนแล้วก็ซื้อ ของกินติดไม้ติดมือแล้วก็ข้ามมา โซน ขายเสื้อผ้านะครับ มาเลือกมาชมมาลื้อมาค้น กันได้แบบ สบายใจเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นเสื้อยืดนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับ สวยงามมากเลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายรองเท้า โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ EP 2 ของเรา ก็จะพบเจอกันใหม่นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Street Food on Tour นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกคนได้ชมกันเนาะ ก็จะขอลากันตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีงามๆครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปก่อนนะครับ